ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอครับ ราง ที่เรียกว่ารางอะไรอะรางผ้าม่านกันไม่ได้ครับ เรียกว่าเป็นราง เอาไว้ ขึงผ้านะครับ กันแดดส่องรถแล้วกันครับ อันนี้ทำมานานแล้วนะครับ ทำ มานานได้หลายเดือนแล้วครับ ก็เอาไว้ห้อยผ้าครับกันแดดส่องรถนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ทำเฉพาะที่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าทำเฉพาะที่ทำเฉพาะหน้างานนะครับ หรือว่า แล้วแต่หน้างานครับว่าเป็นแบบไหนครับ เราก็ทำได้หมดนะครับ อันนี้ก็เก็บเศษท่อครับ เศษท่อ เศษเหล็กแผ่น เศษอะไรครับ รถไถครับ เอามาทำครับ ตรงนี้ก็เป็นบูชเนาะ ไม่แน่ใจว่าบูชอะไรนะครับ อันนี้เป็นบูชอะไรรถไถ ตรงนี้ก็ท่อเหล็ก กล่องครับ เหล็กเหลี่ยม ครับ เพลาตรงนี้ครับก็เป็นน็อตครับขนาด1นิ้ว คือข้อดีของที่บ้านก็คือ มีอะไหล่รถเก่าๆนะครับ ก็เลยเก็บไว้ เหล็กก็ ซื้อเพิ่มครับนิดหน่อย แผ่นหนึ่งแผ่นนี้ ผมอยากได้เหล็กอะ ชัวร์ดี ตรงนี้ก็เป็นจุดหมุนเนาะ บูทหมุนอยู่ บนเหล็กนะครับ บนน็อตเหล็ก จะประมาณนี้ครับ ตอนเย็นๆแดดจะส่องมาด้านนี้ ปกติ ตรงรถไถจอดก็จะเป็นที่จอดของ D-Max นะครับ แต่ด้วยความเหมาะสมครับก็เลยสลับกันครับ D-Max ก็ไปจอดฝั่งนู้น ครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า รางอันนี้ของผมมันหมุนได้ครับ ผมออกแบบให้หมุนได้ เดี๋ยวผมจะหมุนไปฝั่งนู้นนะครับ ข้ามหัวน้องไททันไป หมุนไปฝั่งนู้นลูก หมุนไปเรียบร้อย หมุนมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ โอ้ย คล้องเชือกหน่อยครับ ลมมันมาแล้วมันจะพา รางหมุนครับโอเคครับ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็ แชร์ไว้ครับ เล่นๆ ไว้บังแดด แปะกระเสาโอเคครับ ก็ ไม่ว่า D-Max จะไปจอดฝั่งไหนนะครับ จอดฝั่งนี้ผมก็ หมุน ราง ห้อยผ้ามาฝั่งนี้ครับถ้าไปจอดแทนรถไถผมก็จะหมุนจาก ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ ก็คือ ได้สองฝั่งครับ both side ครับ ทำให้ common ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม